สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้รายการเกษตร 24 ชั่วโมง
สัญจร
สัญจร วันนี้เราสัญจรมาที่
ครับ อำเภอพบพระจังหวัดตากครับ
อำเภอพบพระจังหวัดตากมาที่สวน
สวนของท่านรองนะครับ นายกอบตช่องแคบ
ท่าน ค่ะ แนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับผมชันชัยเกลี้ยงช่วยนะครับ รองนายกอบตช่องแคบอำเภอพบพระจังหวัดตากครับ
ค่ะ
ครับผม
ด้านหลัง
ครับผมสวัสดีครับผมถนอมช่วยแท่นเป็นผู้ช่วยดูแลสวนของท่านรองนายกอบตตำบลช่องแคบครับผม
โอเค ด้านหลังนั้นค่ะ
ครับครับผมธรรมศักดิ์ครับ เป็นตัวแทนจำหน่าย korkaew nano อำเภอพบพระครับ
ค่ะ
ครับผม
เป็นผู้ที่มา
แนะนำ
แนะนำให้กับ
ท่านลองใช้
ท่านรองได้ใช้นะคะตอนนี้เรายืนอยู่บนท่ามกลางสวนอะไรนะคะ
มันอาลู
มันฝรั่งหรือ
มัน
มันฝรั่ง
หรือภาษาพม่าท้องถิ่นเรียกว่ามันอาลู
มันฝรั่ง
อ๋อ พม่าจะเรียกว่า
มัน
มัน
มันอา
อาลู
อาลู
ลู
ครับชาวเขาจะเรียก
ของเราเรียกว่ามันฝรั่ง
ฝรั่งครับ
ครับ
ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะคะเนี่ย
โปเตโต้ครับ
ไอ้ยะ
Potato
เขาเรียก potato นะคะ
ที่เอาไปทำขนมเลครับ
ค่ะที่เขาเอาไปทำขนมเรนะคะ เราจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยค่ะ
ครับผม
ตอนนี้นี่คือมันมันอายุเท่าไหร่คะ
ประมาณสี่สิบห้าวันเองครับ
สี่สิบห้าวัน
45วันเองอ่า
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะขอซักตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะว่าอ่าจากการที่ว่าเราเริ่มตั้งแต่เตรียมดินเลยนะคะเราต้องทำอะไรบ้างเพื่อที่จะเตรียมพื้นที่ในการปลูกมันตัวนี้
ครับ อ๋อ คือเราเราเริ่มจากการเราไถไถพื้นที่เตรียมเหมือนพืชตัวอื่นนั่นแหละครับนะแต่มันน่ะมันฝรั่งมันเป็นพันธุ์ที่พืชเป็นหัว
ค่ะ
เป็นพืชหัว
เป็นหัว
ถูกไหม
ค่ะ
หนึ่งหัวมันเราสามารถผ่าตามตาที่มันมีรอบข้างอะนะครับ
อ๋อ
ผ่าผ่าท่าขวาง
ผ่าท่าไหนก็ได้ที่มันมีตาของ
อ่าอ่าที่
ให้มีตาอยู่
มันเพื่อเพื่อลดต้นทุนการผลิต
มันมีตาโอเค
ที่มันไม่มี
อ๋อค่ะอ่า
ถูกไหมครับ เพราะว่าแล้วแต่ว่าก่อนที่ว่าคือคนอื่นเนี่ยผมไม่รู้แต่ของผมอะนะครับ
ค่ะ
ผมจะเอามาถึงมาเทกองก่อนปกติก็จะเทผึ่งแล้วก็ใช้กระสอบปิดเพื่อเร่งตามันให้มันออก
อือฮึ อ๋อค่ะ
แต่ของผมผมผมก็ทดลองผมผมก็ใช้กอแก้วละลายใช้ต่างเป้เยอะฉีด
ฉีดลงไปที่กอง พอกองแล้วใช้
ฉีดอ่า
ที่
ถังเป้
ฉีด
หัวครับ
ฉีดเลย
ฉีดแล้วเราเราโรยบางๆ
อ่า
เราฉีดเพื่อเรากระตุ้นตาของเขา
อ๋อค่ะ
ถูกไหมคือให้ตัวเขาจากที่ว่าบางทีหนึ่งหัวมีอาหารอยู่เท่านี้แต่เราผ่าได้เป็นหกชิ้น
อ่าค่ะ
ทีนี้ก็เหมือนเราอาหารที่เรากินมันมีน้อยแต่เราเสริมตัวนี้เข้าไปให้เขาก่อน
อืม อ๋อ
พอเขาลงดินปั๊บก็มีต้นทุนอยู่แล้วเขาก็ได้
อ๋
พุ่งเลย
โต
อค่ะ แล้วในในตอนที่เรารองพื้นเนี่ยเราใช้ปุ๋ยอะไรบ้างอะคะ
ถูกไหมครับ ลองพื้นเราใช้ปุ๋ยสูตรปุ๋ยสูตรสิบห้าแล้วก็ผสมกับอะตอมนะครับ
เป็นปุ๋ยสูตรสิบห้า
ห้าผสม
ครับ
ผสมกับอะตอม
อะตอม
ครับ
เพื่อ
ครับ
ปุ๋ยอินทรีย์
เพื่อ
ก็เพื่อเป็นปุ๋ยอินทรีย์เพื่อบำรุงดินด้วย
อะตอม อ๋อ ก็ใช้เป็นเขาเรียกว่าเคมีอินทรีย์
อืม
ครับผสมกัน
สัดส่วนเป็นยังไงคะ
ก็ผมใช้อ่าหนึ่งต่อหนึ่งครับลดลดต้นทุน
หนึ่งต่อหนึ่งเลย
ลดต้นทุน
ค่ะลดต้นทุนลงมาเพราะว่าอ่าปุ๋ยอินทรีย์นี่จะถูกกว่า ปุ๋ยอินทรีย์ซื้อที่ร้านน้องเขาบ้างเนี่ย
อ่า ครับสามร้อยเก้าสิบ
โหเอาปูขายทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ
ปรับ
แต่
มันมันเริ่มมันต้องเริ่มต้นจากดินก่อนต้องปรับดินก่อน
ตอนนี้ตอนนี้
ครับ
ค่ะ
อินทรีย์เป็นเป็นเป็น
ขายทุกอย่างแต่ไม่ยอมขายหน้าครับ
เป็นอะไรที่ที่ต้องต้องให้เกษตรกับกับไอ้ตะกอนยืนได้ด้วยลำแข้งตัวเองหนึ่งต้องปรับดินก่อนเพราะดินมันไม่รู้เราไม่รู้ว่าดินมันเป็นกรดเป็นด่างอะไร
ค่ะ อ่า
แต่ถ้าเราเอาตัวนี้ลงมาคือมันเป็นมูลค้างคาวขี้ค้างคาวเนาะ
อ่า อ๋อค่ะ
มันจะปรับปรุงสภาพดินของมันเอง
อ๋อ ยี่ห้ออะไรอะคะ มูลค้างคาวอะตอม
อะตอม
อะตอม
นี่คือมูลค้างคาวอะค่ะนี่ก็ทราบมาเหมือนกันว่ามูลค้างคาวจริงๆแล้วมันก็
ครับค้างคาว ปรับสภาพดิน
เป็นเป็นเป็นสารอินทรีย์เป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่ดีมากๆเลย
ดีมากครับ
ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นพอเราแบ่งออกมาหัวหนึงเนี่ยมันได้สักหก
ครับ หกชิ้น
ชิ้น
ตา
สี่ชิ้นห้าชิ้นแล้วแต่ตาม
อ่า
อ๋อ
หลังจากนั้นมา
แล้วแต่ตา เราก็ลงปลูกลงดินถูกไหมครับ แล้ว
หยอดหรือว่าฝังดินหรือยังไงคะ
ฝังฝังกับฝังดิน
ฝังแล้วดินกบ
ฝังแล้วดินกบ
ฝังดินแล้วใช้ดินกบครับ
ฝังกบ
ครับให้มัน
ระยะห่างต่อต่อชิ้นมีไหมคะ
ดินกบ
หรือว่า
มีมีมีครับแรงต่อชิ้นประมาณสักยี่สิบเซน
ยี่
ยี่สิบเซน
ที่เราดู เราดูความห่างของร่องด้วยร่องก็ประมาณสักเจ็ดสิบแปดสิบเซน
ค่ะ
ครับ
ปกติแล้วท่านรองเคยปลูกมันฝรั่งแบบนี้มาก่อนไหม
เคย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 ไปส่งเสริมเขาครับ
เคยไปส่งเสริมแต่นี่เป็นครั้งแรกเหรอคะ
แต่แต่ ครั้งแรกก็ปลูกเอง
โอ้โห นี่คือครั้งแรกนะคะ ที่ปลูกนะคะ แต่ว่าเคยได้ได้ไปส่งเสริมกลุ่มเกษตรกรที่ปลูก
ครับ ครับครับ ครับ
นะตอนนี้เราปลูกบนเนื้อที่ทั้งหมดกี่ไร่คะบนหูไปสุดลูกหูลูกตาค่ะ กี่ไร่คะ
ต้องสิบ ประมาณสิบแปดไร่ได้ครับ
อ๋
สิบแปดไร่ครับ
มันมีตรงนี้มีตรงนู้นด้วยครับ
อ
มันมีอยู่สองแปลง
ค่ะ มันฝรั่งนี่จริงๆแล้วอายุของเขาเนี่ย มันนานแค่ไหนถึงได้เก็บเกี่ยวได้
ประมาณถ้าช่วงหน้าฝนน่าอยู่ประมาณสักเก้าสิบกว่าวัน
เก้าสิบกว่าวัน
แต่ถ้าว่าเป็นหน้าแล้งมันร้อยยี่สิบวัน
เก้าสิบกว่าวันกี่เดือนนะภู
สามเดือน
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 ครับ
ถ้าหน้าแรงต้อง
ตอนนี้มันผ่านมาแล้ว
หน้าแรงก็
นี่นี่นี่ประมาณเดือนครึ่ง
เดือน
เดือนครึ่งถ้าอย่างนั้นอีกแค่เดือนกว่าๆ
เดือนครึ่งครับ ครับ
ก็
ครับก็ได้เก็บเกี่ยวครับ
คงจะเริ่มเก็บเกี่ยว
อยู่ที่ว่า ใครจะเขาเรียกดูแลสภาพใบได้นานที่สุดผลผลิตก็จะโตขึ้นเรื่อย
อันนี้มันขึ้นอยู่กับการเติบโตมันความสมบูรณ์ของใบเหรอคะ
ๆอ่าใช่ครับถ้าถ้าใครดูได้ร้อยยี่สิบวัน
ใช่ใช่
ถือว่านั่นคือสุดชีวิตของเขาแล้วผลผลิตมันก็ได้ขนาดที่ใหญ่
ร้อยยี่สิบวันคือสี่เดือน
สี่เดือน
ใช่ครับ
สี่เดือนนี้จะได้หัวแบบประมาณไหน
ใหญ่ครับ
สมบูรณ์
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ได้เกรดครับฮะ
ได้เกรดเหมือนกัน
ได้เกรดด้วย
ได้เกรดครับ
อ่า
ตกไร่ถ้าว่ากิโลรับซื้อก็โลละสิบห้าบาท
โลละสิบ
ค่ะโอ
ราคา
สิบห้า
ห้าบาท
ประกัน
บาทแต่ไร่ไร่เราทำได้สักสามตันก็สี่หมื่นห้าโอ้
้ หัวหนึ่งอะน้ำหนักที่ว่าแบบว่าเอาแบบสมบูรณ์เลยหัวหนึ่งมันหนักประมาณถ้าสักเท่าไหร่
สามขีดสี่ขีด
สามสี่ขีดงั้นก็สามหัวก็ได้แล้วกิโลหนึ่ง
สามขีด ต้น ต้นต้นหนึ่งมันจะมีอยู่ตกสี่ห้าหัวไม่ใช่หัวเดียว
ต้นหนึ่ง
ครับต้นหนึ่งที่เรา
ครับ
สี่ห้าหัวคล้ายๆมันสำปะหลังที่ว่ามันเป็นแบบรากของ
จากที่เราผ่ามัน
ครับใช่
มันใช่ไหม
ใช่เป็น
ครับ
ใช่
ร่างใหม่
อ๋อ
ตอนนี้มันยังยังไม่มีหัวถ้ามีหัวเขาจะชี้ให้ดู
นี่ยังไม่มีครับ
อ่า
อันนี้มีแค่
ยังไม่มี
ไอ้นี้เพิ่ง
ไหลครับ
ตอนนี้เราจะเห็นเลยไหม
จะแตกดอก
ยังฮะ
มันเริ่ม
ถ้ามันมี อ๋อยางอันนี้
ยังยังไอ้นี้เพิ่ง
ยัง
ยัง
แต่ว่าต้นสมบูรณ์มากเลยค่ะถ้าลอง
จะแตกดอก
ครับดูใบมันครับดูใบมันหนา
ต้องสองเดือน
ดู
มันนะ
ครับต้องสองเดือน
ใบนะครับ
ต้อง
เนี่ยครับ
ถึงจะเริ่มมีหัว
แล้วมันก็เริ่มจะแตกกิ่งแตกก้านแล้วครับ
สองเดือนนี่ยังจะเท่าลูกปิงปองนะครับไอ้นี่ยัง
อ๋อมันจะเป็นป่องๆเหรอคะ
ครับ
เนี่ยครับนี่ติทีนี้มันจะสมมุติตรงนี้กิ่งก้านกำลังออกแล้วครับ
ยังฮะ
เนี่ยครับเริ่มแล้ว
ไหน
ครับ
มันยังไม่มี
เริ่ม
เห็นไหมครับ
หัวครับ
แตกกิ่งออกมาแล้วเนาะ
ยังยัง
เริ่มแตกแล้วครับเนี่ย
อันเนี้ย
ครับ
นี่นี่อะไรนะ
ทีนี้มันจะ
อันนี้ตัวเดิมฮะ
อ๋อท่อนเดิมของมันโอเค
ทีนี้หลังจากนี้เราต้องฉีดยาฆ่าหญ้าในร่องนี้ครับ
เนี่ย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 เอา
ครับ
เอาเอามา
อืม
เพื่อแล้วก็
ดูได้เลยจาก
อ้าว
เดี๋ยวมันจะคลุมหญ้าจะไม่รก
จากแค่เนี้ยครับ
อ่านี่
อ๋อ
เออ
ท่านลองค่ะนี่
เนี่ยเนี่ย
อันนี้ชิ้นพันธุ์ครับ
นี่ พี่หนอมนี่
เนี่ยพันจากชิ้นพัน
อันนี้ชิ้น
จากชิ้นพันธุ์ที่บอกว่าหั่นออกมาแล้ว
อันเดียวกลาย เนี่ยกลายเป็นอย่างนี้ครับเนี่ย
ครับ
เนี่ย กลายเป็นนี่
อ่าแล้วก็มันจะเพราะถ้า
กลายเป็นอย่างนี้ครับเนี่ย
ฉีดพ่นด้วย korkaew nano
ครับ
ครับ
เสร็จแล้วก็เอามาฝัง
ครับ
ครับ
ฝังเสร็จปุ๊บมันก็ขึ้นต้นแบบนี้
ครับ
ครับ
เด็ดมาแล้วมันตายไหมเนี่ย
ไม่ตายครับ
ไม่ไม่ตาย
ไม่
ไม่ตาย
หักมีแล้วครับ
ตายแล้วนะอันนี้มา
คือทีแรกมันจะกินอาหารจากในเนี้ยที่ผมว่านะ
ครับ
โอ
อ่า
ทีนี้พอกินอาหารจากในนี้ปั๊บ
้
แร่ธาตุที่หล่อเลี้ยง
หนึ่งหัวที่เราเรามาแยกเป็นเสียงเป็นเสียง เรากลัวอาหารมันจะไม่พอคือเราอัดกอแก้วไปให้มันซึมอยู่ในในในตาที่มันเป็นก่อนนะมันมีต้นทุน
อ่าค่ะ
ตอนนี้เราก็เรียกว่าบ่มตา
มีต้นทุนก่อน
ต้นทุนอยู่อ่าทีนี้พอพอมันขึ้นมานี่มันก็เลยสมบูรณ์ดีทีนี้
บ่มตา
อ่าสมบูรณ์ครับแล้ว
เพราะว่าต้นมันก็จะสมอืม
มันมีแร่ธาตุหล่อเลี้ยงอยู่แล้ว
ค่ะ แล้วดอกนี่มันมันช่วยอะไรได้บ้างอะดอกของมันเนี่ย
ดอกมันก็คือเหมือนเหมือนพืชทั่วไปก็เหมือนการผสม
หรือว่า
เออเป็นสมเกียรติส
เกสรเพื่อลงไปเป็นหัวอะไรครับ
อ๋อ
อืม
พอสักระยะหนึ่งเขาจะก็จะร่วง
เอาไว้ ค่ะอันนี้ใช้ใช้
ครับ
เอ่อกอแก้วยังไงคะ อัตราในการผสมฉีดแล้วก็ความบ่อยครั้งในการฉีด
อันนี้ผมฉีดมาแค่สองเที่ยว
สองเที่ยวเองเหรอคะจากเดิมเดิมทีนี้ก็คือแช่ไอ้พ่น
สองเที่ยว
ต้น
พ่นเพื่อให้เพื่อให้อา
ต้นเทห่วง
ให้มันแตกตา
อาหารมันสะสม
อ่า
ครับ
เสร็จปุ๊บก็เอามาเพาะลงดิน
ครับ ครับ
พอกี่วัน
พอมันเริ่มโผล่เริ่มโผล่อยู่ประมาณเป็นสิบกว่าวันครับ
กี่วัน สิบกว่าวันเริ่มเป็นใบขึ้นมา
สิบกว่าวัน
ครับ เป็นใบ
เป็น
ก็
เราก็ฉีด
ตาเป็นตา
ฉีด
ฉีดอย่างผมว่าฉีดต้องใช้ปริมาณที่ให้ความชื้นของน้ำเยอะนิดนะ
ฉีดอีก
คือฉีดลงลงดิน
ให้ลงดินครับให้ลงดินเลย
อ่า พอหลังจากนั้นมาปุ๊บอีกกี่วันนะสิบวันได้ไหม
ก็เราเว้นไปอีกประมาณสัก
สิบกว่าวัน
ครับประมาณสิบวันสิบกว่าวัน
สิบกว่าวัน
ก็ฉีดอีกทีหนึ่ง
ครับแล้วเราก็หมั่นดูแลต่ออย่างนี้ไปว่า
อ๋อแล้วตอนนี้มีมีการว่าให้เอ่อฉีดยาฆ่าแมลงอะไรต่ออะไรไหมคะ
ถูกไหมครับ ก็มันพอมีมั่งแต่ว่ามันน้อยครับเพราะว่า
มันเป็นอะไรคะแมลงอะไรเอ่ยที่มันมันเป็น
ก็
เพลีย
แมลงของเนี้ย
พวกนี้เป็นเป็นคือสภาพอากาศตอนนี้คือมันร้อนร้อนหนาวหนาว
เป็นหนอนหนอนน้ำเหนียว
ค่ะ
ถูกไหมครับถ้าจริงๆหน้าฝนเพียจะไม่ค่อยชุกแต่ทุกวันนี้พอบางวันแดดออกร้อนเห็นไหมครับนี่ตกเปี้ยงนี่แล้ว
ใช่ใช่ ใช่เมื่อเมื่อกี้ฝนตก
ทีนี้เราเราก็ต้องการ ครับ
แผลบแผบเดียวเอง
แดด
ครับ
นี่
ออกเลยฮะ
และอีกกรณีหนึ่งก็คือ
มาทางเนี้ยอ่า
พืชตัวเนี้ยมันจะเป็นพืชเหมือนก็เรียกว่าวงจรเดียวกัน
อ๋อ
โรคใกล้กัน
คล้ายๆตระกูลเดียวกัน
เพราะถ้าเรา
โรคคล้ายกัน
คล้ายๆนี่
ฉีดตัวนู้นมันก็มาตรงนี้เราต้องกัน คือ
ก็ต้องฉีดด้วย
นานๆทีใส่ทีนึงแล้วหลังนั้นเราก็ไม่ได้ใส่ต่อ
อ๋อ
แล้วก็นานๆทีก็ต้องหลอกมันบ้างสักทีนึง
อ่า ต้องมีแบบว่าหลอกมันเดี๋ยวพาเราเดินไปแถวทางนู้นนะคะโอ้โหมันแบบว่าเยอะมากเดินไป
ครับ ได้นะครับ
ต้องเดินตามร่อง
ตรงร่องเลยค่ะ
เดี๋ยวถ้ามาอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งจะเดินเข้าไม่ได้แล้วครับ
อ้าวเหรอคะมันตะโตประมาณไหน
เพราะว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะไปคลุมหากันแล้ว
มันจะคุม
เห็นไหมครับ
อ๋อ
คุมหน้า
มาถึง
เข้าใจ
มันเริ่มแตกแขนงเข้าหา
แล้วมันบัง
แล้วเราจะให้ปุ๋ยยังไงล่ะคะ
กัน
ทีนี้ถ้าลอง
ปุ๋ยไม่ใส่แล้วครับ
อ้าวเราก็ใช้ประหยัดมากเลยงั้นน่ะ
กลบไปแล้วครับ
ไม่ไม่ปุ๋ยทางดินไม่ใส่เลยนะแต่
อ๋อหมายหมายถึงว่า
ไม่ใส่เลย
ฉีดกอแก้วอย่าง
แต่
ฉีดอะ
เดียว
ฉีดแล้วฉีด
พอแล้วฮะ
แล้วเราจะฉีดช้อนยังไงทีนี้
ปกติไม่ เราเราไม่ครับเราเราเราช้อนไม่ไม่ได้เราฉีดทางบนแล้ว
อ๋
ต้องฉีดตามบนอย่างเดียว
แต่ตอนนี้เรากันคือหนึ่งอย่าให้ใบล่างมันเสียเยอะถูกไหมครับ
อ อ๋อ
อย่างนี้ถ้าใบล่างไม่เสีย
อ๋อนี้ใบล่างยังเขียวอยู่เลยค่ะ
อ่า ครับถูกไหมครับ แต่ว่า
ยังเขียวอยู่เลย
โดยสภาพที่มันเหลืองคืออายุของมันมันต้องเหลืองเลยครับ เพราะว่ามันมันมันใบล่างถูกไหมครับแต่เราดูใบบนนะครับ
อ่า ค่ะใช่
มันมีความหนาแล้วมันไม่เป็นโรค
อืม จริงๆแล้วนึกว่าดอกเนี่ยมันสามารถเอาไปทำอะไรได้อีก หรือว่ามันจะออกมาเป็น
เดี๋ยวแป๊บเดียวมันก็จะร่วงนะครับ
สองสามวันนะครับ
มัน มันเหมือนดอกมะเขือนางหนอม
มันก็ตระกูลเดียวกันนี่แหละต้น
มันตระกูลเดียวกันนะครับ
เหรอแล้วมันเอาไปแล้วมันก็แปลกเนาะมันไม่ออกลูกเหรอ
อืม
คือมันฝรั่ง
เพราะว่ามันร่วงหมด
ไม่ไม่
มะเขือดาวเรืองเนี่ย มันก็คล้ายๆกันลำต้นมีรูตรงกลางลำต้นพวงเลย
เด็ดแสดงว่าเด็ดก็ต้องไม่โกรธดีเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
เนี่ยมันเหมือนดอกมะเขือเป๊ะเลย
ใช่
เออ
แต่อันนี้มันจะผสมเกสรแล้วลงหัวไงมันมัน
เออ อ๋อ
ครับ
จะไม่แตกลูก
อ๋อ ไม่เข้าใจผสมเกสรแล้วลงหัวคือ
ผลออกทางหัว
ก็มันเป็นพืชหัวพืชทุกตัวมันจะต้องมี
อ่า
มีดอกมันต้องมีดอก
ดอกเพื่อไปลง
มีดอก
อ๋อเขาพอมันผสมเกสรเสร็จปุ๊บมันก็สะสมเสร็จปุ๊บ
ถูกไหมครับ เคลื่อนย้ายลงไป
ใช่
เขาก็จะเคลื่อนย้ายลงไปสู่หัว
อ่า ตอนนี้ก็เดี๋ยวก็แตกไหลออกไปแล้วครับ
อ
ไหลที่ก็แตกไปก่อนแล้วก็ก็จะเป็นปุ่มแล้วก็ค่อยๆสร้างหัวก็รับอาหารจากไหลตัวไหลก็ท่อน้ำเลี้ยงเข้าไป
๋อ
อ่า
อ๋อ
แล้ว
ค่ะเนี่ยคะเนี่ยเป็นเพราะว่าเกษตร 24 ชั่วโมงสัญจรนะจริง ๆ เลยทำให้เราได้มาเรียนรู้นะคะ วิถีชีวิตของการปลูกมันสำปะหลังซึ่งจริง
มัน
ๆแล้ว
มันฝรั่งมัน
ฝรั่งครับ
มัน
ฝรั่ง
มันฝรั่งครับ
ฝรั่งมันฝรั่งครับ มันฝ
มันสำปะหลังด้วยโอ้ยสับสนในชีวิตค่ะ
มันฝรั่งครับ
มันฝรั่งคอยย้ำเตือนตลอดค่ะ มันมันฝรั่ง
มันฝรั่ง
มันฝรั่ง
ไม่เคยไม่เคย
Potato
ปกติ
potato เอา potato เลยกัน
ปกติเคยแต่ไปเจอมันสำปะหลังไงแล้วมันติดอ่าเป็นมันฝรั่งนะคะ
มันมันคนละอย่างกันคนละอย่าง
แล้วก็ได้มารู้วิถีชีวิตนะคะ ของมานี่มาดูข้างๆคนละหล่อมาอยู่ข้างๆหนูนี่
เอออ่ะนี่
นะคะ
อ่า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 
เป็นวิถีชีวิตนะคะ แล้วเราก็ได้มาเรียนรู้ว่าปกติเราก็ได้แต่ฉีกซอง
ใช่ครับ
เอามือล้วงลงไป
เล
ครับ
เคี้ยว
กวบกับกวบกับกวบกับไม่รู้เลยนะคะ ว่าวิธีการขั้นตอนของการปลูกมันฝรั่งเนี่ยมันทำยังไง
อ่าแล้วแหล่งแหล่งที่นี่เป็นแหล่งใหญ่ที่สุดในประเทศครับที่ปลูก
โอ้
ที่อำเภอพบพระเนี่ย
พบพระ
ครับผม
ครับ
นะคะ
เป็นแหล่งผลิตวัตถุดิบ
แล้วก็ไปไปไปผลิตที่ลำพูนครับ
อืม
วัตถุดิบที่นี่แล้วไปแปรรูปที่ลำพูน
ซื้อจากนี้ไป
ครับ
ถ้าลองไปลำพูนอย่ามานะ วันที่สิบเก้านี้ เรียนเชิญเลยบริษัทเรามีสัมมนาอ่าเนี่ยค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวจะพาน้องภูไปด้วยนะจะเอาไปด้วยนะเราจะไปสัมมนากันนะคะ
ไปวันที่ยี่สิบเจ็ดไม่ได้เลยผมไปยี่สิบเจ็ดอ่ะ
อืมยี่สิบเจ็ดมันเขากลับแล้วย้ายกอง
กลับแล้วครับ ย้าย
ผมไปเชียงใหม่ยี่สิบเจ็ด
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าลองพาพาเดินชมไปค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับครับเดิน เดินด้วย
อีกแค่อาทิตย์เดียวใช่ไหมคะ อีกสามสี่วันเองใช่ไหม
ครับ
ที่ว่าใบมันจะคลุม
มันฝรั่งภาษาพื้นบ้านหรือพื้นเมืองก็เรียกว่ามันอาลู
โพเท มันฝรั่งภาษาพื้นบ้านว่ามันอาลู
ภาษาพื้นบ้านเรียกว่ามันอาลู
แล้วก็ภาษา
อังกฤษ
ภาษาอังกฤษว่า
Potato
potato
potato <laughs> และตอนนี้ก็ยังอยู่ประมาณแค่น่องเอ้ยแค่นี้
เข้า
มาแข้ง
แค่เลยเข่านิดนึง
เลยเข่า
เลยเข่ามันจะสูงกว่านี้อีกเยอะไหมคะ
ไม่เยอะเลยครับ
อ๋อ
นี่
ประมาณ
นี่
เขาเขาจะแตกกอของ
ประมาณขาอ่อน
แตก
เขาจะแตก
เขาแล้วครับเขา
ประมาณ
กอ
จะแตก
แตกกอ
แต่แขนงออก
กิ่งแตกก้านตัวไหนที่ว่าเดินไหมเขาจะลงนี่เลย
อ๋อ อายุเต็มๆของมันก็คือ 120 วัน แต่ถ้าเกิดจะเก็บเกี่ยวได้
อ่า
90 วันก็สามารถเก็บเกี่ยวได้ถ้าเขาสมบูรณ์
ได้ครับได้ ครับ
แต่ถ้าเราเลี้ยงใบให้อยู่ได้จนถึง
ร้อย
ร้อย
120
ยี่สิบวัน
ยี่สิบ
วันนี่หัวมันจะเป็นไงมันจะสมบูรณ์
อ่าหัว ทุกทุกสมมติต้นหนึ่งมีอยู่สิสักสามสี่หัวห้าหัว มันก็จะเข้าขนาดหมดเลย
ปริ ปริมาณ
เพราะ
อ๋อ
แป้งจะมีมาก
พวกนี้มันก็สร้าง
อ๋อ
ตัวไหนไหลไปก่อนก็สร้างก่อนไหลไปมันก็เหมือนพืชตัวอื่นนะครับ
อ๋อทีนี้ถ้าเราไปเร่งเก็บมันมันอาจจะห้า
หัวก็จะสมบูรณ์เต็มที่เลย
แต่ถ้าเราเราดูเรา
หัวเราอาจจะเก็บได้สามไหมคะ
อ่าทีนี้เวลา
เราดูแลไม่ดีแล้วมันพวกนี้เรื่องใบเรื่องพวกเชื้อราจะจะจะหนักหน่อยเพราะเชื้อราจะทำยังไงก็ได้ต้นทุนก็คือหนึ่งให้ใบหนาแล้วก็ให้ต้นมันสมบูรณ์
อืมค่ะ อ
ครับ เชื้อราก็เข้าไม่ได้เพราะ
ถูกไหืมครับ
มค่ะ
เขาแข็งแรงอยู่แล้ว
ครับ
เท่ากับเนี่ยตอนเนี้ยที่ปลูกทั้งหมดเนี่ยค่ะ เพิ่งจะฉีดกอแก้วไปสองรอบ
ครับ
ครับ
หมดไปถึงชุดชุดใหญ่สักชุดไหมหรือว่าไม่ไม่ถึง
ก็ฉีดที่ครั้งละสี่ถัง
เออเออ
สี่ถังถังละสองเม็ด
สี่ถัง
อันนี้ไม่ใช่ไมโครโฟนครับ
ครับ
อ่าเรียบเร็วถังละสี่ถัง
ถังละสี่
สี่ถังถังละสองเม็ด
ครับ
ถังละสองเม็ดก็เท่ากับหกเม็ดเอ้ยสี่สองแปดแปดเม็ด
แปดถังแปดแปด
กับชนิดน้ำอีกกี่กี่ซีซีต่อต่อต่อสองร้อยลิตร
น้ำผมใส่ ผมใส่แค่ห้าสิบ
ห้าสิบซีซีต่อสองร้อยลิตร
ห้าสิบซีซี
ครับ
ห้าสี่ยี่สิบ
ใช่
อ๋อโอ้ยไม่ถึงพันแปดเม็ดหนึ่งแปดร้อย
ตีว่าพันหนึ่ง
พันหนึ่งอะตีซะว่าพันหนึ่งต่อครั้ง
พันหนึ่ง
พันต่อครั้ง ตอนนี้เราเพิ่งฉีดไปได้สอง
ครับ
ก็คิดว่าจะฉีดอีกสักกี่รอบอะคะ กว่าจะถึงเก็บเกี่ยว
ก็ ก็นู่นเลยกว่าจะยันนู่นเลยครับ ต้องใช้ไปเลย
ประมาณสัก หนูจะคำนวณ
ก็ ใส่ประมาณสักสิบวัน
สิบ
สิบวัน
สิบวัน
วันฉีด
ต่อ
ครั้ง
สิบ
ทีหนึ่ง
หนึ่งครั้ง
วันอะอีกสักสามอีกสักสามครั้งถึงสี่ครั้ง
เนี่ยอีกอีกสามสี่ครั้ง
ครับ
ก็ประมาณสี่พันสี่พันห้าพันหกพันยังไงก็ไม่ถึงหมื่น ค่าใช้จ่ายยังไงก็ไม่ถึงหมื่นถ้าตีซะว่ารวมปุ๋ยที่เราให้ทางดินไปด้วย
ครับ
ก็น่าจะสักต้นทุนประมาณสักหมื่นหนึ่งกับพื้นที่ทั้งหมดตรงเนี้ยค่ะ คิดว่าจะเก็บเกี่ยวได้สักเท่าไหร่
คือเราเทียบต่อ เราเทียบต่อไร่ว่าถ้าเราทำไร่แค่สามตัน
ค่ะ
ใช่ไหมครับสามตันโลละสิบห้าบาทสี่หมื่นห้า
อ่า สามตันโลละสิบห้าบาทสี่หมื่นห้า
อันนี้ราคาประกันเลยนะนี่
อ่ะ
ค่ะ
เราเอาต้นทุนเรา
ราคาประกันเลยเนี่ย
อ่าค่ะ
ไปสักสักหมื่นห้าเลยเราได้
ประกันจากบริษัทเลย
ค่ะ
ไร่เราได้ไร่ละสองหมื่น
ไร่ละสองหมื่นมีทั้งหมดกี่ไร่คะ
สิบแปดไร่
แปด
สิบแปดไร่นะครับ คูณสองหมื่นไป
อือหือค่ะ
ประมาณเกือบสี่แสน
นี่เป็นอีกหนึ่งธุรกิจนะคะที่อยากจะแนะนำนะคะ แต่ว่าอย่างว่าละค่ะ จะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญ ต้องเป็นผู้ชำนาญในการที่จะเพาะปลูกแล้วก็ดูแลนะคะ ถ้าเราแบบว่าเขาเรียกมีทุนอย่างเดียวไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ทุนเงินอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีทุนความรู้
ไม่ได้ ใช่
ใช่
ในการที่จะดูแลรักษาแล้วก็ให้มันได้ผลผลิต ต้องมีคู่เขาเรียกว่า
ครับ
คู่หู
ผู้บารมี
เหตุการณ์
เขาคู่บารมีนะต้องมีคู่บารมีที่ไว้วางใจได้ด้วย
คอยช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันครับ
ครับ ครับ
ถูกไหมคะ เพราะว่าท่านรองเองก็มีงานเยอะแยะมากมาย
ครับ
นะนี้มันก็เกิดจากการที่ว่าเรารู้แล้วเราบอกต่อนะเรามีการให้ความรู้กับคนอ่าที่จะมาทำตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าตรงเนี้ยเกิดมีใครอยากจะสนใจทำมันฝรั่งบ้างไม่ผิดแล้วนะ <laughs> หรือมันอาลูเนี่ยค่ะ
โทรโทรโทร
เอ่อสามารถโทรมาปรึกษาท่านรองได้ไหมคะอ่ะท่านรองบอกเบอร์ไปเลยค่ะ
ได้ได้ครับได้ครับ เบอร์โทรศูนย์แปดหนึ่งแปดแปดแปดศูนย์เจ็ดเก้าสี่ครับ
เก้าสี่
0818880794 นะคะหรือว่าจะสั่งซื้อ
ครับ
ด้านหลัง
ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งห้าแปดห้าหกห้าสี่หนึ่งครับ
สั่งซื้อกอแก้วครับ ศูนย์แปดหนึ่ง
ห้าแปดห้า
081 585
หกห้าสี่หนึ่ง
6541 ค่ะนะคะ น้องภูเองซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายกอแก้วของเราอ่าที่อำเภอพบพระนี้นะคะ
อำเภอพบพระ
ก็เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะ ไปชมกันนะคะ แล้วก็เราก็อาจจะต้องล่ำลากันตรงปลายนู้นนะคะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ เดินมา
อีกครึ่งกิโลครับ
ครึ่งกิโลแมวเดินได้
ไปไปทางนี้ก็ได้
ไป
อ่าไป
ครับ
ทางถนนดี
มานี้มา
ทางนี้ครับไปด้านข้าง
กว่าครับ
โอเค โอเค
ไอ้ไอ้ดินมันเป็นชื้นมันเปียกน้ำมันติดติดรองเท้า
มันเป็นร่อง อันนี้คือเป็นร่อง
พรุ่งนี้ต้องรีบฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ
อ๋อเหรอ
เพราะว่าเวลาเราให้ปุ๋ยพืชเนี่ยเราไม่ได้บอกว่าวันนี้ให้มันกินนะหญ้าอย่ากินนะโกแก้วดินมัน มันก็เป็นมันก็งามขึ้นมา
เออไม่ได้มันกินมันกินกันกินกันตลอดอ่ะ กินกันหมดอ่ะ
แล้วทีนี้มันมันติดอย่างนี้ครับเรื่องหญ้าเนี่ยที่บนดอยเนี่ยที่ว่า
หญ้าแรงมากครับที่นี่
อ๋อ นี่นี่นี่ไปยาวไปถึงนู้นกี่กิโล งั้นจอดเลยภูหยุดก่อน
กิโล
ครึ่งกิโลได้ใช่ไหมหยุดก่อนมานี่ มามากล้องมาขอลำลานก่อนมาค่ะมาค่ะตรงนี้
ไม่ไม่ใช่กล้อง
มาตรงสวยๆนี่มามาท่านลองมาตรงนี้ค่ะอ่าอ้าวโอเค
พาไปไหนเล่า
เดี๋ยวเราจะไปเดินดูนะคะ ไปเดินชมสวนมัน
ฝรั่ง
ฝรั่งแม่นะต้องคอยเน้นเนี่ยนะมันฝรั่งอ่ะมันอาลูเดือนะคะ
ฝรั่ง
ของท่านรองที่ซึ่งซึ่งมันอยู่ไกลพูดโน่นนะคะ ก็ตอนนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณท่านรอง
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอขอบคุณพี่น้องขอบคุณน้องภูนะคะ
ครับผม
ที่พาเรามาแวะ ให้ได้ชื่นชมอ่าสวนไร่มันมันฝรั่งแล้วเขาเรียกเป็นไร่เนาะ
ครับ
อะไร
ไร่มันฝรั่งนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวอีกประมาณเดือนกว่าๆก็คงจะ
เก็บเกี่ยวผลผลิต
เรามาดูมันอาจจะได้
เก็บเกี่ยวได้ผลผลิต
เออ
รับได้เก็บเกี่ยวแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ รายการ
เกษตร 24 ชั่วโมงสัญจรนะครับ
ค่ะ
ขอลาไปก่อน
ขอ ลาทุกๆทท่านไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะมีอะไรนะคะ ก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์นะคะ อยากทราบข้อมูลติดต่อมาได้ที่เบอร์ของท่านรอง หรืออยากสนใจที่เอ่อซื้อสินค้านะใครที่อยู่ในอำเภอพบพระนี้ก็มาติดต่อที่น้องภูนะคะ แล้วนี้เดี๋ยวเราก็มีโอกาสก็จะกลับมาใหม่นะคะ
ครับผม
มานำเสนออะไรใหม่ ๆ ให้กับคุณผู้ชมนะคะ ได้รับชมนะคะ วิถีชีวิตของเกษตรกรในในในพืชผักต่างๆนะซึ่งเดี๋ยวท่านรองก็คงปลูกไปเรื่อยๆนะเราคงได้มีโอกาสมาติดตามอีก
เรื่อยๆ ครับผม
นะวันนี้น้องก๊อฟ
ครับผม
เราสองคนน้องก๊อฟนะคะ แล้วก็พี่มาศนะคะ แล้วก็ท่านรองและทุกๆ
ท่านรอง
คนก็ขอลาทุกๆท่านไปก่อนนะคะ
ครับผม
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีคร
ะ
ครับ
ับ